วัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มี เอฟ ซี ขอมานะคะว่าอยากได้ สูตร ดินนะคะ สูตรปรุงดินสำหรับปลูกบอนสีเนาะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมวิธีการปลูกนะคะ หรือว่าดินที่ใช้ปลูกเนี่ย เรามาดูบอนสวยๆกันก่อน อันนี้นะคะของที่บ้านก็จะ ปลูกแบบเลี้ยงธรรมชาตินะคะ นอกตู้ก็ไม่ได้ใบไม่ได้ดกนะคะ ไม่ได้ถึงกับสวยมาก แต่ว่าเขาก็จะมีใบใหม่ๆสวยๆให้เราดูตลอดเวลาเนาะ ใบจะไม่ได้ตกดกเหมือนพวกเหมือนเลี้ยงในตู้นะคะ แต่ว่าคือ เลี้ยงได้ไม่ตาย <laughs> ไม่ตายแล้วก็ได้มีสีสวยสวยๆเนี่ยมาให้เราชมตลอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งทิ้งใบไปแล้วก็ เพิ่ง แทงหลอดใหม่มานะคะ หลอดใหม่เขาจะสวยนะ ส่วนมากทิ้งใบไปเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจ ถ้าช่วงไหนเขา ทิ้งใบไปก็ เอาเขาขึ้นจากน้ำนะคะ ถ้าแช่น้ำอยู่เอาขึ้นจากน้ำก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวหัวจะเน่านะคะ บางทีเราปลูกก็จะใส่ลังโฟมแบบนี้บ้างนะคะ ใส่ลังโฟม เพราะว่าลังโฟมเขาจะอากาศไม่ค่อยร้อนเนาะ เขาจะจะเย็นนะ ใส่ได้ ช่วงนี้ก็จะใบไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเขาจะเป็นช่วงทิ้งใบนะ เป็น เป็นปกติของบอนสีนะคะ ถ้าเป็นช่วงอากาศหนาวเนี่ย ก็คือสี ใบบอนเนี่ยเขาจะสีสวยสีสดนะคะ สีสวยสีสดกว่าช่วงแบบ หน้าร้อนนะคะ หลายท่านนะคะ เห็นสีสันสวยๆแบบนี้คงสงสัยว่าต้นนี้จะเป็นต้นอะไรเนาะ น้องเขาจะมีชื่อว่าวานอนเทพค่ะ ขอบใบจะออก สีน้ำตาลเข้มนะ เกือบๆดำก้านดำ แล้วก็กัดแดงแบบนี้ค่ะ ตอนที่ใบยังไม่แก่จัดก็จะเป็นสีโทนนี้นะคะ เขาจะมีสองหน้านะคะ มีหน้านี้ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งจะเป็นหน้านี้จ้ะ นี่ค่ะ หน้านี้ แต่ว่ายังไม่มีจำนวนแบ่งปันเลยนะ สวยนะคะ วานอนเทพ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาที่แบบว่า แยกไว้นะคะ แยกไว้สำหรับแบ่งปันกัน แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่มีนะคะ เพื่อนๆก็ กดติดตามไว้ก่อนนะคะ จะเป็นราหูอมจันทร์ค่ะ พอโตแล้วกัดสีสวยมากเลย ราหูอมจันทร์เขาจะมีหูใต้ใบนะจ๊ะ ยิ่งแก่เนี่ย หูเขาก็จะยิ่งออกเนาะ แล้วก็นี้ก็จะมีหูใต้ใบเช่นเดียวกันจ้า โอ้ย หาหูไม่เจอ <laughs> เนี่ยค่ะ ยังไม่แก่เท่าไหร่ก็เริ่มเริ่มมีหู แซมขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นฤาษีโคบุตรค่ะ อ่ะ ถูกต้อง <laughs> จำชื่อไม่ผิดค่ะ ฤาษีโคบุตร อันนี้จะเป็นยุทธหัตถีนะคะ อ่า ตอนนี้เพิ่งกำลังจะแทงหลอดใหม่ออกมา สีสวยนะคะ หน้านี้ ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ กำลังจะต้นใหญ่กำลังทิ้งใบเหมือนกัน ต้นนี้พามาดูทุกคลิปเลยนะคะ ก็จะเป็นพระถังซัมจั๋งค่ะ เป็นบอนโบราณนะคะ ไม่ค่อยมีจำนวนในท้องตลาดนะอันนี้ นี่ค่ะ สะโพกจะกว้าง หักหางซำจางซับเศรษฐีค่ะใบแก่จัดจะกัดแบบนี้นะคะ ส้มๆธิดาสวรรค์ค่ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะไม่มีชื่อจะจะออกสีน้ำตาลอมส้มๆนะคะออกแนวเปิดๆนิดนึงสวยนะมีเสน่ห์มากเลย ต้นนี้นะคะก็เป็นลูกไม้ของที่บ้านเหมือนกันนะคะต้นนี้จะเพาะมาเองก็เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปว่าโตขึ้นเขาจะเป็นยังไงนะคะอันนี้จะออกเป็นแนวใบยาวนิดนึง รุ่นนี้เขาบางต้นก็มีหูด้วยนะ ก็เจออยู่สองต้นนะคะที่มีหูก็เก็บไว้อยู่ไม่ได้แบ่งปันไปนะคะ ก็ล็อตนี้นะคะเป็นพี่ๆน้องๆเขาเนี่ยแบ่งไปเกือบหมดแล้วนะคะเหลือประมาณสักสองสามต้นเท่านั้นนะคะ ต้นนี้จะเป็นองค์ชายปิยะค่ะเป็นไม้มีแข้งเนาะ จะพามาดูทุกคลิปเลยนะคะ เป็นพระโมคคัลลานะค่ะ มีสองหน้าหน้านี้ มีอีกหนึ่งหน้านะคะช่วงนี้ใบอาจจะมีขาวๆแซมๆเนอะเพราะว่าเพี้ยลงนะคะเพี้ยที่เขาเป็นชักใยอยู่ตามใบอะตามหน้าใบแล้วก็หลังใบนะคะลองสังเกตดูดี ถ้าแบบว่าใบเขาเหี่ยวๆแบบว่าเหมือนเหมือนไม่ชุ่มน้ำแบบเนี้ยลองดูใกล้ๆนะคะเขาจะมีพวกลายอะลายแดงที่ชักใยอยู่นะคะก็ต้องใช้ยา ใช้ยาก็จะเป็นที่บ้านจะใช้เป็นยาเบื่อปูหรืออีกชื่อหนึ่งเดี๋ยวต้องไปดูนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ แต่เราก็ต้องช่วยนะเอามือแบบว่าถูๆแล้วก็ฉีดยานะคะ ไม่งั้นก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันนะคะ ถอนพระนารายณ์ค่ะเพิ่งทิ้งใบไปนะคะโผล่มาใบใหญ่เบ้อเร่อเลย ช่วงนี้ทิ้งใบไม่ต้องตกใจนะคะเป็นเหมือนกันทุกบ้านเลยถ้าเป็นไม้นอกตู้จะเป็นหนุมานอมพับพาค่ะ ใบแก่จัดสวยมากดูเพื่อนๆ เป็นใบหยิกๆผิวๆนะคะกระดูกออกชมพูโอ้โหสวยงาม ส่วนต้นนี้ทศกัณฐ์ค่ะ ลงหัวเหมือนกันเพิ่งโผล่ใบใหม่มาค่ะใบใหญ่เบ้อเร่อเลย ทศกัณฐ์นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเราไปดูดินปลูกกันดีกว่านะคะปลูกง่ายๆอันนี้อสงไขยค่ะ ค่ะมาดูมุมนี้นะคะก่อนที่เราจะไปดูดินปลูกเนาะมาดูมุมนี้นี่เป็นฮกหลงขาวค่ะ โตช้าเหมือนกันนะคะฮกหลงขาวส่วนต้นนี้ ขอดูก่อน ส่วนต้นนี้จะเป็นพระพันวษาแดงสีสวยมาก เจ้าปอแก้วค่ะ ใบกลมใหญ่นะคะกำลังแทงหลอดมาใหม่ เป็นชมพูพานคลองเมืองค่ะเขาจะมีสองหน้านะคะ อันนี้เป็นหน้าแบบดั้งเดิมเนาะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันอันไหนหน้าเก่าหน้าใหม่กันแน่แต่ว่าอันนี้นะคะได้มานานแล้วนะคะชมพูพานคลองเมือง แล้วก็อันเนี้ยแนะนำเลยสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะหนุมานออกศึกค่ะเลี้ยงง่ายไม่ค่อยทิ้งใบแล้วกอใหญ่มากนะคะอันนี้เลี้ยงมาประมาณสองปีแล้ว เป็นยาแก้ยากำจัดไรนะคะไรแดงที่มันชักใยนะคะใต้ใบบอนอ่ะจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ถุงละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยขาย เมล็ดพันธุ์พืชเนาะแล้วก็อันนี้เป็นยาเบื่อปูค่ะแบบนี้ ลองใช้ดูนะคะก็แล้วแต่ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าดินแบบไหนที่ เราจะต้องเปลี่ยนนะคะถึงเวลาเปลี่ยนดินแล้วนะคะ <laughs> อย่างเช่นถ้าเป็นในตู้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ซื้อมานะคะซื้อมาไม้เลี้ยงในตู้ก็เลย ต้องเปลี่ยนดินนะคะเพราะว่าดินเขาจะเป็นแบบนี้มีตะไคร่สีดำๆแบบนี้นะคะเปลี่ยนได้แล้ว แล้วก็ถ้าเป็นไม้นอกตู้ถ้าดินแข็งๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆกดไปนะคะดินแข็งๆอ่ะอย่างเงี้ยอันนี้ดินแข็งแล้วแหละ ต้องเปลี่ยนดินได้แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแยกแยกหน่อด้วยเป็นพญาพันวังค่ะ สวยเลี้ยงง่ายเหมือนกันพญาพันวัง ส่วนอันนี้นะคะก็จะเปลี่ยนดินเหมือนกันตอนนั้นใช้แกบปลูกเนาะเอาแกบไปหมักแล้วก็มาปลูก รู้สึกว่าไม่ค่อยงามเท่าไหร่เดี๋ยวจะเปลี่ยนดินนะคะเปลี่ยนดินกัน พระนครค่ะ ดินที่ที่ใช้ปลูกจริงๆแล้วอ่ะใช้แค่ใบก้ามปูอย่างเดียวก็ได้ใบก้ามปูตามร้านที่หมักแล้ว เออไม่ใช่หมักหรอกเหมือนเขาเขา เขายังไงเขาใส่กระสอบไว้นานแล้วนะคะเราก็ใช้เลยไม่ได้หมักอะไรทั้งสิ้นนะคะก็เทลงมาก็จะเป็นประมาณนี้เขาจะมีเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ใช้ผสมก็จะเป็นดินใบก้ามปูค่ะหรือเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ดินปกติได้เลยนะคะ เอาตรงที่แบบว่าร่วนๆนิดนึง นี่ค่ะ เทได้เลยก็จะเทไม่เยอะนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะ เปลี่ยนต้นไม้เยอะหรือน้อยเนาะ อ่าแล้วก็ ใบก้ามปู นี่ค่ะใบก้ามปูในกระสอบก็จะประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วสามารถแบบว่า ถ้าไปซื้อตามร้านก็ บอกเขาเอาที่แบบว่าเก่าๆนิดนึงก็ได้อย่างเงี้ยเราปลูกได้เลยนะคะ ไม่ได้หมักเพิ่มเติมก็จะเป็นกระสอบใหญ่นะคะแถวบ้านก็อยู่ที่กระสอบละหกสิบบาท นี่ค่ะถ้าอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าดินแน่นมากเลย ดินแน่นมากนะคะ แบบนี้เปลี่ยนได้เลยค่ะ เวลาเปลี่ยนก็คว่ำกระถางได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะใช้มือจับเนาะ เอามือ เนี่ย จับไว้แบบนี้ เวลาเขาร่วงจะได้ไม่ไปกระแทก กระแทกกับกระมังนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เหมือนกับว่าเขาก็อยากอยากโตนะ <laughs> แต่ว่าดินมันมันไม่มีสารอาหารอะไรแล้วเนาะ ก็แกะดินเก่าออกได้เลย จะล้างหัวก็ได้ หรือไม่ล้างก็ได้นะคะ ก็ดูถ้าสมมติว่าหัวเขาไม่ได้เปื่อยไม่ได้อะไรก็ไม่ต้องล้างหรอก ก็ แกะดินให้มัน เหลือน้อย แล้วก็ปลูกใหม่ได้เลย เนี่ยบางทีหัวนะคะ อยู่นานๆเนี่ย ถ้าเขาแฉะมากๆ เขาก็จะ เนี่ยค่ะ จะจะฝ่อส่วนไหนเสียก็เสียส่วนไหนที่ยังอยู่ก็ยังแข็งอยู่แบบนี้เนาะ ส่วนมากบางทีอยู่ในดินนานๆเขาก็ฝ่อนะ ถ้าแบบเขาไม่งามหรืออะไรยังไงก็สามารถแกะถอดเอาเอาดินออกแล้วก็เอาหัวไปล้างได้เลย นี่ค่ะส่วนมากก็จะ เปื่อยเหมือนกัน เปื่อยเขาก็จะแบบสร้างหัวมาเองใหม่ได้ ส่วนที่เปื่อยก็เปื่อยไปนะคะ แต่ถ้าสร้างไม่ได้ก็คือหายเลยหัว นี่จ้า ถ้าเป็นแบบนี้ก็สามารถปลูกได้นะ ถ้าอันไหนที่เราไม่ได้แบบ เออ ไม่ได้แบบประคบประหงมมากอะไรเงี้ย ปลูก ปลูกได้เลย ก็ไม่ต้องล้างหัวก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่เราเนาะ อันไหนที่เรารักมากเราก็ล้างหัวแล้วก็ปลูกใหม่ไปเลยนะคะ อันนี้ก็ธรรมดาก็ไม่ต้องก็ได้ ใส่ใส่กระถางใส่ดินใหม่ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะปลูกกระถางเดิมนี่แหละ ก็เอาเป็นส่วนใบใส่ไปก่อน ถ้าสมมติว่ามี ขี้วัว ขี้วัวแห้งๆเลยนะ แล้วก็แบบขี้ไก่เก่าๆอย่างเงี้ยใส่ได้ เดี๋ยวก่อนเอานี้ออกมั่ง เอาใบก้ามปูล้วนใส่ไปก่อน แล้วก็อันนี้เราก็คลุกที่เราใส่ดินกับใบก้ามปูนะ คลุกไปนะคะ ให้เขาๆกันมีดินปนบ้างเนาะใส่ไป ถ้ามีสตาร์เกิลจีใส่ก็ได้ เดี๋ยวเอามาใส่แล้วกัน ไหนๆก็มีแล้ว แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ นี่ก็การเชื้อรา อุ้ย เยอะไปไหม ถ้าเยอะเปลือง นี่ค่ะ ใส่ไปก้นกระถาง เสร็จแล้วก็ปลูกไปได้เลย ถ้ามีปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่ก็ได้ อันนี้ก็ขี้ไก่แบบมีนานแล้วนะคะ ใส่ได้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ปกติก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอก เนี่ยค่ะ ใส่ไปนิดนึง หลังจากนั้นก็ เอาดินที่ผสมใบก้ามปูนะคะ ปิดได้เลย เอารากลงใต้ดินให้หมด ถ้าใบอันไหนที่มันเหี่ยวเหี่ยวอาจจะเด็ดทิ้งก็ได้นะคะ อันนี้เด็ดทิ้งไปเลย ใส่ใบก้ามปูล้วนก็ได้หรือว่าปนดินนะคะ ประมาณ แล้วแต่นะคะ ถ้ามีใบก้ามปูน้อยก็ใส่ดินเยอะกว่าได้แล้วแต่ แต่เนี้ยบางทีอ่ะของเราก็ปลูกดินก้ามเอ่อใบก้ามปูอย่างเดียวนะคะ บางทีก็ถ้าใบก้ามปูช่วงไหนมีน้อยก็จะผสมดิน <laughs> ผสมดินเยอะหน่อย ใบก้ามปูน้อยหน่อยอย่างเงี้ย ไม่มีไม่มีสูตรตายตัวนะคะ สังเกตดินเอา ถ้าแบบว่าดินเขาเริ่มแข็งเราก็เปลี่ยนใหม่ได้นะคะ ถ้าน้ำยังซึมแบบยังดีอยู่รดไปปุ๊บน้ำหายปั๊บอย่างเงี้ยไม่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าถ้ารดไปปุ๊บน้ำยังซึมขังอยู่แบบเต็มขอบกระถางเนี่ยต้องเปลี่ยนดินแล้วนะคะ อ้าวต่อไป ส่วนกระถางนี้ดิน เปลี่ยนเลยจ้ะ อยากจะโตแต่ว่าดินมัน ไม่อำนวย จริงๆเอาไม้ไม้แหย่ก้นกระถางนะ มันจะได้ออกง่าย แกะได้เลย แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นกระถางสี่นิ้วแล้วนะคะ เมื่อกี้อยู่สามอยู่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็นใบมะขามเทศนะคะ เราไปกวาดมาใต้ต้นก็มาโปะไว้ เพราะว่าพอโปะปุ๊บเนี่ยดินข้างล่างเขาจะชุ่มชื้นนะคะ อันนี้โรยสตาร์เกิลจีไว้ ดินข้างล่างเขาจะชุ่มชื้นนะคะ ก็ทำให้ต้นไม้แข็งแรงดีนะคะ วันนี้นะคะก็มีเทคนิคในการปลูกบอนสีมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ